ละได้ละได้ละได้ละ นิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนนะครับแม่คนสวยได้ยังครับไม่พายลงไม่พายลงแม่คนสวยเจ้าขุนปัวได้ละว่าแล้วว่าแล้วสะดุ้งแล้วพ่อแม่พี่น้องออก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 มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเป็นประเภทแข่งขันเฮียเอกลักษณ์ชิงที่3ที่4กันระหว่างนะครับเจ้าขุนปัวพ่อแม่พี่น้องอำเภอปัวสู่สายน้ำทางที่น้องโคจรมาป้าไข่มาป้าป้าครับแม่คนสวยแม่คนสวยพ่อแม่พี่น้องบ้านหงหลวงอยู่สายน้ำทางทิศตะวันตกตอนนี้เอาอย่างแล้วพ่อแม่พี่น้องจะมีสามร่องน้ำก็แม่คนสวยนำมาแล้วแม่คนสวยนำมาแล้วว่าแล้วเจ้าขุนปัวเริ่มขยับเริ่มขยับไปแล้วพ่อแม่พี่น้องดึงยาวไปดึงยาวไปสาวลึกๆไปว่าแล้วนะครับแม่คนสวยมายอมข้อข้อข้ออกขยโยกไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเจ้าขุนปัวดึงดึงดึงสโตกข้อแล้วข้อแล้วออกขยโยกกันออกไป
โอ้ขยโยกกันออกมาครับว่าจะได้ครับสายน้ำทางที่ตะวันตกบอลยอมครับแม่คนใส่บอลยอมสายน้ำทางที่ตะวันออกเจ้าขุนปัวครับบอลยอมว่าจะได้วันคอวันคอวันคอแล้ววันคอแล้วว่าจะได้คนสวยขึ้นแล้วนะว่าจะได้เจ้าขุนปัวเจ้าขุนปัวว่าจะได้คนสวยหนีได้หนีไป
เอาเอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว ไป
หนีได้หนีไปแล้วว่าจะได้สายน้ำทางที่มันต้องเป็นแม่คนสวยของพ่อแม่พี่น้องบ้านหงหลวงโคจรมาไปกับสายน้ำบ้านที่ตะวันออกเป็นเจ้าขุนปัวบ้านม่วงจะอำเภอปัวตอนนี้ดูตามสายตายังเป็นอำเภอปัวเอาหัวมาเสมอกัน
เอาละครับตอนนี้สายน้ำพี่ตะวันออกห้ามแบวสายน้ำพี่ตะวันออกครับเจ้าคุณปัวเจ้าคุณปัวนี่จะหนีได้ก่อนครับตอนนี้แม่คนสวยแม่คนสวยจะเอาละครับตอนนี้แม่คนสวยหนีออกไปหนึ่งหัวนะครับสายน้ำพี่ตะวันตกหนี ออกไปครับเป็น
จะหนีไปไหนคนสวยจะหนีไปไหนเจ้าขุนปัวข้อแรงขึ้นมาแล้วข้อแรงขึ้นมาแล้ว50 เมตรสุดท้าย50 เมตรสุดท้ายคนสวยแหมน้อยเดียวแหมน้อยเดียวหวันคอไว้หวันคอไว้เจ้าขุนปัวห้ามแผ่วเจ้าขุนปัวห้ามแผ่วเจ้าขุนปัวห้ามแผ่วคนสวยหวันคอหวันคอหวันคอสูสีสูสีเข้าเส้น
เส้นชั
ใช
ชัย
่
ย
ครับกรรมการจักธงสีแดงครับ